น้องสาวนีอันซีฉันอิจฉาคุณจริงๆ นายกูใจดีกับคุณมาก
ความรักที่ล่าช้าถูกกว่าย่า
น้องสาวนีอันซีอย่าโยนมันเป็นความผิดของฉันฉันจะไปรับให้
บ้าไปแล้วเหรอ กระโดดลงไปในน้ำในช่วงมีประจำเดือน มานี่สิ
น้องสาวนีอันซีอย่าโกรธโอเค ฉันใส่ดอกกุหลาบฉันหยิบมันขึ้นมา
ฉันไม่ให้คุณหยิบมันขึ้นมา
เหนียนซีคุณมากเกินไปในครั้งนี้ เจิ้นเจิ้นคุณหนาวมาตั้งแต่เด็กเกิดมาพร้อมกับประจำเดือน ฉันจะลงน้ำในช่วงมีประจำเดือนได้อย่างไร จะไม่ดูแลตัวเองเหรอ
หยุนเจี้ยน ฉันแค่ไม่อยากให้คุณทะเลาะกับพี่เหนียนซี
หยุนเจี้ยน
เหนียนซี ขอโทษเช่นเย็น
ฉันบอกแล้ว ฉันไม่ได้ให้เธอหยิบมันขึ้นมา เธอกระโดดลงมาเอง
เหนียนซีทำไมคุณถึงงมงาย เธอยังเป็นเด็ก คุณเปรียบเทียบอะไรกับลูก ไป ผมจะพาคุณไปโรงพยาบาล
ฉันเป็นดอกกุหลาบที่คุณกูเลี้ยงดูจริงๆ ประจำเดือนเพียงเล็กน้อย เขาไปโรงพยาบาลทั้งหมดและถูท้องของฉัน
Gu Yunjian.
วิธีที่คุณเล้าโลมผู้หญิงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย
ทำไมร่างกายเย็นจัง คุณมีประจำเดือนหรือไม่ ฉันจะไปทำน้ำตาลทรายแดงให้เธอสักชาม
หยุนเจี้ยน ทำไมคุณถึงดีกับฉัน คุณเป็นผู้หญิงของฉัน ฉันไม่ถูกต้องคุณดีกับใคร คนโง่
ไฟไหม้ สวนกุหลาบถูกไฟไหม้
น้องสาวนีอันซีคุณเห็นเพื่อนฉันไหม หยุนเจี้ยนห่วงใยฉันมากขึ้น
เขาเป็นห่วงคุณ ฉันไม่สนใจเขา
คุณไม่สนใจเขา ฉันไม่กล้าสร้างปัญหา ยุนจีอันและฉันมีวันวาเลนไทน์คุณเห็นมันด้วยตาของคุณเอง แต่ฉันไม่มีความกล้าที่จะสร้างปัญหา ช่างเป็นคนขี้ขลาด
คุณส่งคำเชิญมาให้ฉัน
แน่นอน เห็นฉันที่ยังเด็กและบริสุทธิ์ฉลองเทศกาลกับหยุนเจี้ยน คุณอิจฉาไหม
คุณเป็นแค่สิ่งทดแทน
เราดูเหมือนกันมาก แต่คุณอายุเกือบ30แล้ว ผิวหย่อนคล้อย ริ้วรอยรอบดวงตา หยุนเจี้ยน ไม่ชอบผู้หญิงแก่
ออกไป
หยุนเจี้ยนฉันอยู่นี่ อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว ฉันมาแล้ว ฉันจะพาคุณไป
เย่เหนียนสี่ให้เธอเห็นชัดๆ ใครสำคัญกว่าในใจของหยุนเจี้ยน
หยุนเจี้ยน